ชะตากรรมชาวยูเครนในมือผู้นำคอร์รัปชัน รัฐบาลเคียฟระดมพล 2 ล้าน รบรัสเซียต่อ วันที่ 26 ธันวาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ก่อนปีใหม่จะมาถึงนะคะ มาดูกันว่าปีหน้าสำหรับชาวยูเครนแล้วจะเป็นยังไงต่อไป แม้ว่าจะมีกระแสเชียร์การเจรจาสงบศึกตัวแทนยูเครน รายงานแผนสันติภาพกันใหญ่เลยนะคะ ทั้งฝั่งของสหรัฐ ฝั่งของรัสเซีย ฝั่งของยูเครน แต่แนวโน้มการเจรจายากจะเกิดขึ้นจริงค่ะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมถอย ยิ่งรัสเซียมีชัยหรือมีความเหนือกว่าในหน้างานคือที่สนามรบ ยิ่งไม่ถอยเลย แน่นอน ยูเครนกลับแสดงท่าทีเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่ามั่นใจว่ามียุโรปหนุนหลัง ตะวันตกหนุนหลังอย่างไรเสียก็จะไปต่อได้ แนวโน้มการเจรจาจึงยากจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะบอกว่าใกล้จะถึงใกล้จะสำเร็จก้าวหน้า อันนั้นก็เป็นภาษาพูด แต่ภาษากายยิงกันยังไม่เลิกเลยค่ะ แลกหมัดกันทุกวัน ปีหน้าโอกาสสู้รบกันระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยที่นาโต้และสหภาพยุโรปยังหนุนเต็มที่นั้นเป็นไปได้แบบ 100% จะขยายความรุนแรงมากขึ้นด้วยซ้ำ ล่าสุดมีรายงานว่ายูเครนตั้งเป้าจะต้องระดมพลรวมทหารให้ได้ถึง 2 ล้านนาย เพื่อชดเชย เฉพาะปีนี้นะคะทหารดับ 500,000 นาย หนีทัพไปแล้ว 290,000 นาย ทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขของรัสเซียนะ แต่ว่า 290,000 เนี่ยเป็นหน่วยงานยูเครนรายงานเอง ทางการประกาศจะลงโทษผู้เผยแพร่ภาพหน่วยระดมพลของเคียฟที่ลากทุลุคลุกังชาวยูเครนนะคะ ทั้งเด็กทั้งแก่ ทั้งคนมีปัญหาด้วยสุขภาพ จะให้ไปรบในหน้าให้ได้ ขอดีๆไม่ได้ก็หลอกหรือว่าปลอมแล้วก็ฉุดลากขึ้นรถเป็นบางทีก็เป็นรถทหาร แต่รถทหารน่ะเขาก็จะหนีกันหมดก็เป็นรถตู้เนี่ยมีการเผยแพร่สะพัดเลยในโซเชียลมีเดีย ตอนนี้ทางการสั่งห้ามแล้ว และจะมีบทลงโทษ จริงๆแล้วเอาขึ้นไปแนวหน้าก็ไม่มีการฝึกทหารอย่างเพียงพอ เหมือนส่งไปตุยในสนามรบ คนก็กลัวกันมาก ถึงขนาดมีเคสชายกลางคนนะคะ จับระเบิดยอมตาย แล้วก็เสียชีวิตจริงๆ ก็กดปุ่มแต่ว่าทางฝ่ายอื่นเขาเป็นทหารน่ะเขารู้ตัวก่อน แต่เจ้าตัวน่ะเสียชีวิตนี่ก็มี มันฟ้องอะไร ฟ้องว่าไม่ว่า ศึกจะเกิดขึ้นอีกในปีหน้าจะแรงหรือไม่แรง ชะตากรรมของชาวยูเครนนั้นก็ต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้รับผลกระทบโดยตรงในปีหน้า มาเรีย สคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะคะเขาพูดถึงเรื่องระดมพลของเคียฟว่า เคียฟจะเริ่มระดมพลเต็มรูปแบบเร็วๆนี้เพราะว่ามีรายงานเจ้าหน้าที่เกณฑ์ทหารของยูเครนได้รับคำสั่งค่ะ ได้รับคำสั่งส่งหมายเรียกเกณฑ์ทหาร 2 ล้านฉบับ ต้นปี 2026 นี่แหละค่ะข่าวหลุดมาแน่นอนรัสเซียเอามาเปิด หน่วยงานด้านความมั่นคงและเจ้าหน้าที่เกณฑ์ทหารในยูเครนได้รับคำสั่งเพิ่มความเข้มงวดให้ถึงที่สุดคือยังไงต้องเอามาตามเป้าให้ได้ ตัดเงื่อนไขด้านสุขภาพที่อนุญาตให้เลื่อนการเกณฑ์ทหารออกไปนั่นคือจะพิการจะบาดเจ็บจะป่วยไม่เลือกเจอหน้าเอาขึ้นรถไปอยู่แนวหน้าสคารวาบอกว่ามาตรการเหล่านี้มันไม่ช่วยแก้ปัญหาเชิงระบบ เกี่ยวกับการทดแทนด้านกำลังพลที่สูญเสียไปของกองทัพยูเครน และยังเสริมนะคะว่าชาวยูเครนเองก็เริ่มไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมรบแล้ว มีภาพการยอมจำนนมีภาพหลบหนีโดดน้ำไปเป็นกลุ่มแพร่สะพัดในโซเชียลมีเดีย เคียฟกำลังเผชิญปัญหา การขาดแคลนกำลังคนเรื้อรังมาเลยตลอดความขัดแย้งกับศึกตัวแทนยูเครนกับมอสโกท่ามกลางความสูญเสียในสนามรบจำนวนมาก ตัวเลขเนี่ยใครๆก็ว่าเป็นตัวเลขโปรโมทของรัสเซียว่ายูเครนนั้น เสียกำลังพลไปถึง1 ล้านแต่จำได้ว่าทรัมป์หลุดปากเมื่อกลางปีนะว่าเฉียวเฉียวเกือบล้านแล้วก็องค์กรทหารผ่านศึกของสหรัฐก็พูดเรื่องนี้แต่ว่าแน่นอน จำนวนทางการเนี่ยไปหาจากมอสโก ไปหาจากยูเครน มันไม่ชัดรัสเซียบอกก็บอกว่ารัสเซียอคติโปรปากันดายูเครนยิ่งหนักบอกรัสเซียเสียเกินล้าน บาดเจ็บอีกอะไรเหล่านี้สรุปข้อเท็จจริงไม่รู้ดูที่อะไรดูที่ใครยึดพื้นที่ได้มากกว่ากันใครถอยร่นใครถอยร่นใครน่วมอันนั้นอ่ะมันเป็นตัวเลขมันเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์เชิงประจักษ์ท่ามกลางการสูญเสียในสนามรบจำนวนมากและการหลีกเลี่ยงการทหารหนีทัพมีหมดนะคะคนรวยตีตั๋วไปนานแล้วแต่คนจนหนีค่ะ ไหนมีโอกาสไปมานานแล้วตั้งแต่ตอนต้นแล้วข้อมูลล่าสุดจากยูเครนเองเปิดเผยต่อสาธารณะระบุว่ามีการบันทึกกรณีหนีทัพเกือบ 290,000 รายนะคะ นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งในปี 2022 คือรัสเซียเปิดปฏิบัติการทหารพิเศษ ก็เริ่มมีการหนีทัพละ ล่าสุดเนี้ยหนักกว่าเดิม 290,000 นี่เฉพาะที่จับได้นะคะ มีตัวเลขบอกใครเป็นใครได้ ที่รู้เพราะว่าเขาจัดข้อมูลการหนีทัพ เพราะว่าจะบอกว่าทำแบบไหนโดนลงโทษสถานใด มีตั้งแต่ปรับไปจนถึงจำคุกเลย นับตั้งแต่นั้นมานะคะยูเครนห้ามผู้ชายที่บรรลุนิติภาวะเกือบทั้งหมดออกจากประเทศวันที่เกิดสงครามระเบิดขึ้น ลดอายุเกณฑ์ทหารณเวลานี้ตอนแรกอะ27 ปีเหลือ 25 ปี ตอนนั้นนะยังอนุญาตให้ออกนอกประเทศนะ มีรายงานว่า ชายหนุ่มเกือบแสนคนหลบหนีจากประเทศ ล่าสุดปีนี้เนี่ยสิงหาคม ตอนนั้นช่วงนั้นโดนตำหนิมากก็เลยเปิดทางออกกฎหมายให้ชายอายุ 18-22 ปีข้ามพรมแดนได้ ที่จริงก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือนินทานนะ ว่าตอนนั้นเปิดก็คือจะเปิดให้ลูกหลานของพวก VIP หรือคนชั้นสูงในยูเครนได้ออกจากประเทศ หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนปิดเลยค่ะ ปิดคือยกเลิกกฎหมายอันนี้ เป็นคล้ายๆพรบไม่ถึงกับกฎหมายที่ผ่านสภา อันเดร เบลูซอฟเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียนะ ออกมาเปิดเผยว่ากองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลไปเกือบ 500,000 นาย เฉพาะปีนี้ปีเดียวนะคะ ปีนี้ครึ่งล้านเข้าไปแล้ว มีรายงานว่าหลายประเทศในยุโรปอย่างน้อยอังกฤษและโปแลนด์กำลังผลักดันให้ชาวยูเครนที่อพยพหนีสงครามเนี่ยกลับบ้านเกิด อันนี้ก็เรียกร้องจากเคียฟนะ แม้ว่าทางยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยบอกจะส่งทหารเข้ามา แล้วก็เจอคนที่เป็นทหารต่างชาติอังกฤษอเมริกันเนี่ยไม่น้อย แต่เขากำลังจะออกกฎหมายเพื่อลดการช่วยเหลือผู้อพยพยูเครน ลดสิทธิพิเศษ ซึ่งตอนปีแรกๆเนี่ยได้กันเยอะ และตอนหลังนี่ก็เกิดปัญหา ตอนนี้จะผลักดันให้กลับไปรับราชการทหาร คือไปสู้กับรัสเซียนั่นแหละ ปีหน้า อะไรจะเกิดขึ้น ชะตากรรมของประชาชนยูเครน ยิ่งจะลำบากกว่าเดิมนะคะ ผู้อพยพนับตั้งแต่เกิดสงครามจนถึงวันนี้นะออกจากประเทศไปแล้ว 5-6 ล้านคนนะ ตอนนี้กำลังดิ้นรน ไม่อยากกลับประเทศนะคะ พอรู้ว่าเซเลนสกี้หรือผู้นำประกาศจะรบต่อ ใครจะอยากกลับมา ไม่ใช่การฟื้นฟูสร้างบ้านแปลงเมืองแต่จะรบต่อ ภายในประเทศเองว่ารู้ว่าลดอายุอีก ดิ้นรนสิคะจะหนี การไม่พอใจ การต่อต้านมันจะผุดขึ้นอย่างกว้างขวางแน่นอน การคอร์รัปชันของรัฐบาลเซเลนสกี้อื้อฉาวมาก และก็มีส่วนกดดันที่ทำให้เซเลนสกี้ต้องยอมรับแผนของทรัมป์ ถูกหยิบยกมาพูดแบบอื้ออึงเลย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การดึงดัน ที่จะทำสงครามเนี่ยจะเกิดปัญหาแน่ คือถ้าผลสำรวจล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า คนยูเครนเนี่ย1 ใน 3ที่ทำโพลนะเซเลนสกี้ทำโพลเอง1 ใน 3เชื่อว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องกับคอร์รัปชัน ทีมของยูเครนมีส่วน แต่ว่า อันนั้นเซเลนสกี้ทำนะข้อเท็จจริงเนี่ยดูหน้างานได้เลย มองเหมือนกับว่าประชาชนยังคงเชื่อมั่น รัฐบาลของเซเลนสกี้อยู่แต่ข้อเท็จจริงอ่ะดูจากกระแสการต่อต้านการขัดแย้งระหว่างนักการเมืองด้วยกันกับบนท้องถนนเนี่ยจากที่ไม่เคยมี ออกมาชุมนุมต่อต้านไม่พอใจเรื่องการเกณฑ์ทหาร ต่อไปเนี่ยปีหน้าการตอบโต้รุกคืบของรัสเซียจะหนักหน่วงมากขึ้นเมื่อไม่คุยก็ลุยแหละผู้ที่รับผลกระทบโดยตรงที่สุดก็ไม่พ้นประชาชนยูเครนค่ะ จบแล้วค่ะ thank you เอ๊ะดีใจไกสิ แกะเขา
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 198 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก